ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NEXT.STATION กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในช่อง NEXT.STATION กันอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรมากเนาะก็เลยวนเวียนอยู่กับมาม่าเนี่ยแหละ อืม
ถ้าใครสงสัยว่าทำไมวันนี้มาม่ามากับวิวแปลกๆก็มาม่าไปเปลี่ยนลุคมาเนาะหลังจากที่เล่นให้ทุกคนดูมาตั้งนานมาม่าก็รวยขึ้นรวยขึ้นนี่เห็นไหมคะทุกคนมาม่าไปซื้ออะไรมามาม่าใส่ตุ้มหูกีวีด้วยนะ ตอนนี้มาม่าเก็บตังค์ซื้อชุดอยู่
ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้จะมาทำซุปหอยกันนะครับทุกคน
ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาม่าเข้าครัวกันเลยจ้าทุกคน ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาม่ามาทำกันเลยจ้าทุกคน อย่างแรกเราก็จะต้องเตรียมหอยให้พร้อมนะคะทุกคน เทไวน์ขาวลงไปจากนั้นเราก็ต้มให้มันสุกเลยนะคะ อย่างแรกเปิดไฟค่ะทุกคน และอีก อืมกำลังดีเลยจ้าเด็กๆ พอแล้ว ดูสิ หอยฝาเปิดหมดเลย Wow! Even better than Mama! ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนเราก็มาแกะหอยกันค่ะทุกคน ดีดขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ ดีดดีๆนะคะ เดี๋ยวไม่ลง ทำตามมาม่าค่ะเร็วๆค่ะ โอ้ยเด็กนี่ทำหอยหล่นแล้วเห็นไหม ดีๆหน่อยเวลาจะหมดแล้วนักเรียน เด็กๆทำเร็วๆเวลาจะหมดแล้วรีบๆดีดหอยเร็ว ดูสิหอยกำลังจะเต็มกะละมังแล้วเห็นไหม เร็วเข้าเร็วเข้าทุกคนทำตามมาม่าเร็วค่ะ ว้าวหอยเต็มไปหมดเลย Wow! Even better than Mama! ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคน แล้วก็จะทำการเปิดกระป๋องกันเลยนะคะ นี่คือส่วนประกอบของซุปกระป๋องค่ะ Wow! Even better than แล้วเราก็จะเริ่มหั่นผักกันแล้วนะคะทุกคน นี่คือเบคอน นะคะหั่นเป็นแบบนี้เลยค่ะ ผ่าซีกลงไปอีกค่ะทีนี้ก็หั่นเป็นลูกเต๋าเลยค่ะสับให้ละเอียดนะคะแล้วก็เทลงชามไปเลยค่ะอย่าให้หกนะคะ ดีมากเลยจ้ะเด็กๆหั่นหัวหั่นท้ายผ่าตรงกลาง จากนั้นก็ปอกเปลือกด้วยความเร็วสูงค่ะ ดีมากเด็กๆนี่ก็สับเลยค่ะ สับให้ละเอียดดีค่ะ สับให้เละๆเลยค่ะโขกสับสารพัดเหมือนคุณสามีเลยนะคะ
Wow! Even better than Mama!
แหมมาม่าจะไปด่าผัวก็ไม่ได้เอเนาะดูสิเขาอุตส่าห์ซื้อตุ้มหูกีวีมาให้มาม่าด้วยแหละ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มผัดทุกอย่างก่อนนะคะก่อนที่เราจะเริ่มต้มซุปค่ะ ผัดเบคอนค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะตามด้วยหัวหอมค่ะ เราจะต้องผัดให้ดีๆนะคะไม่งั้นจะมีบางอย่าง overcook ได้ค่ะ ตอนนี้เบคอนเริ่มได้ที่แล้วนะคะแต่หอมยังไม่สุกค่ะ ตอนนี้กำลังดีเลยค่ะดับไฟทุกอย่างกำลังดีค่ะไม่ overcook
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำซุปหอยแล้วนะคะทุกคน ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราจะเติมวัตถุดิบเล็กน้อยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เทลงไปเล็กน้อยนะคะคนต่อไปค่ะ คนให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ซุปของเราก็ได้รสชาติออกมาดีค่ะทุกคน หรี่ไฟลงนะคะต่อไปเราจะทำการเคี่ยวซุปแล้วค่ะ ใส่หอยลงไปแล้วนะคะ ดูสิ หอยน้อยๆกำลังโดนต้ม หอยชิชีวินะคะต่อไปก็ใส่ผักใบไทม์ลงไปนะคะทุกคน หรี่ไฟลงอีกเพื่อทำการเคี่ยวนะคะ อ้ามาม่าใส่ไม่ทัน ใส่ไว้ ไว้ซอสที่เราแกะไปลงไปนะคะก็เริ่มเป็นครีมแล้วค่ะ ต่อไปก็ใส่นมลงไปนะคะ คนคนและก็คนค่ะ เสร็จค่ะ
Keep it up!
ถ้าอย่างนั้นมาม่าก็จะชิมแล้วนะคะ อิตาดากิมัส เขมือบมันเข้าไป เรียจานเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้มาม่าด้วยนะคะวู้ฮู้กดไปเลยถึงหนึ่งล้านไลค์
You did it!